สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปนี่วงเวียนบางแสนนะซึ่งอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศหาดบางแสนนะล่าสุดกันเลย คลิปนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในคลิปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวบางแสนกันนะ เรามากันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวกันทั่วเลยนะละแวกแถวนี้ก็ไปได้หลายที่มาก บางแสนเขาก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะทุกคนไม่ได้มีแค่ทะเลชายหาดนะนี่เราสามารถไปนู่นไปนี่กันได้ด้วยมอเตอร์ไซค์ของเรานี่เอง ส่วนใครไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็สามารถมาหาเช่ากันได้นะ ที่นี่มีมากมายหลายร้านเลยบรรยากาศดีมากทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะ ก็มาแวะดูชายหาดบางแสนกันนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะขับรถกลับกรุงเทพกันด้วยความประทับใจนะ คลิปนี้สวยมากจริงทุกคนบรรยากาศดีนะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะมีคลิปตัวเต็มออกมาให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวบางแสนของเราในครั้งนี้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสายๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ แต่ก่อนกลับไปดูบรรยากาศที่หาดบางแสนกันก่อน นี่วงเวียนบางแสน ยินดีต้อนรับสู่บางแสนนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าว่าหาดบางแสนตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะไปค่ะ จอดรถมอเตอร์ไซค์บางแสนล่าง
ขึ้นไปจอดข้างบนเลยก็ได้นะ
มีที่จอดมอเตอร์ไซค์ให้นะ ต้นมะพร้าว เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศหาดบางแสน กันนิดนึง ไปค่ะ ฝั่งนู้นเป็นบางแสนล่าง หาดวอนนภาฟ้าแวบๆ <laughs> เฮ้ย ไปตรงนู้นก่อนดีกว่าเขาเล่นเจ็ตสกีกัน ร้านอาหารเยอะแยะเหมือนเดิม ระวังแมงกะพรุน พาไปดูน้ำก่อน โอ้โห นี่ให้ดูน้ำนะ มันไปเกาะสีชังไกลๆนะ ห่วงยางเตียงผ้าใบ เตียงผ้าใบก็คนละ50 บาทนะ ดูด้านในก่อน 11:46 น.ไว้หอย
อุ๊ย
หอยแมลงภู่น่ากินอุ้ยหมึกตัวยังใหญ่
หมึกกระดอง
โอ้
ใช่ป่ะ มั่วตัว
<laughs>
ให้ข้อมูลมั่วเดี๋ยวโดนด่า
ไหนพี่คนนั้นถามยิกเลย
เออ ตามข้าวโพดไข่เค็ม
สนใจปะ อุ้ย ล้อเดียวน่าสนุกอ่ะเออเออ
เกียว
เออ ยกหัวด้วยนะมัน สุดยอด ปูกุ้ง ไก่เหลืองค่ะ ไก่เหลืองบางแสน
ไก่ย่างมีนะครับ
เห็น 150
ดูก่อนได้ถามได้จ้า
ส้มตำ ก็ประมาณนี้นะแล้วก็จะวนๆไปหลายร้าน สวยอ่ะ ให้ดูราคานะนี่50 บาท เปิด6 โมงเช้าถึง3 ทุ่ม ศุกร์ถึงอาทิตย์กัน6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามกินเหล้ากินเบียร์
ห้ามได้ด้วย
ไม่ได้หรอก <laughs> เจ้าหน้าที่ไม่เห็นเขาก็กิน
เออ
ก็ไม่ค่อยเห็นเขามาเดินตรวจอะเนาะ
อืม แล้วก็แหม
รู้ๆกันอยู่
ถามเลย
ถามไม่สิ
ไม่เอา
<laughs>
เดี๋ยวไม่เหมือนที่นู่น ระวังนะ
สวยจังเลยบรรยากาศดีแสงดี ดูต้นมะพร้าวเลย น้องมีตังค์
อืม
เข้าไปดูข้างในดีกว่าทะลุไปฝั่งนู้น เดินกลับริมหาด
เดี๋ยวรถไฟเข้ามาครับ
ทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปเจอกัน
อ๋อเดินไปนู่นเหรอ
กลับไปที่รถ ดูบรรยากาศอีกนิดนึงก่อนกลับ น้ำช่วงนี้ไม่ค่อยใสเลยเนาะ บรรยากาศดีมาก เรือกล้วย ดูทราย น้องๆเล่นน้ำ <laughs> สวยอยู่เนาะ ข้างบนร้านอาหารเยอะอยู่
Life in a world
ประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าก้อนเมฆสีดำข้างหน้านั้นน่ากลัวมาก เราก็ต้องรีบขี่มอเตอร์ไซค์เจ้าแกนฟิลาโนไฮบริดคันนี้กลับบ้านกันแล้วนี่จากตอนขามาน้ำมันก็ยังอยู่ประมาณนี้เนาะ ประหยัดน้ำมันมากเลยโหเมฆน่ากลัวมากทุกคน ก็เดี๋ยวเราลากันแถวนี้ดีกว่านะ แล้วก็อย่าลืมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
But I'll keep doing mine. You be living your good life.
บ๊ายบาย
Catch a glimpse from the outside, then you
คลิปยังไม่จบนะ
see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
อยู่ตั้งนานฝนก็ไม่ตกเนาะพอเราจะกลับฝนตก โอ้ กินก๋วยเตี๋ยวรอฝนร้านนี้ มีน้ำเปล่าไหม เอาน้ำเปล่า สั่งเกาเหลาเนื้อ
เสื้อ
เกาเหลา
โอ้
เกาเหลาของฉัน ช้อน เกาเหลาพิเศษ
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now.